นั่งนี่ก็ได้นะ บรรยากาศริมน้ำ อยู่กับแมวแมวนี้ทานหมด แมวนี้ทานหมด สวัสดีเช้าอันสดใสครับเพื่อนๆครับ ช่องโดโด้พาเที่ยว พี่โดสวัสดี FC ก่อนสวัสดีครับยัง
พาบอสเหรอ สวัสดีครับ
ช่องอะไร
พ่อโดโด้พาเที่ยวพ่อรูปเที่ยวกินตามสบายในช่อง YouTube
ผม
นาย
เดินทาง เมื่อวานเมื่อคลิปก่อนหน้านี้แยกย้ายจากเฮียวันชัยคุณตู่คุณยุ้ย
สวัสดีครับ ช่อง เฮียวันชัยคุณตู่คุณตู่คุณยุ้ย
พี่ท็อป
พี่ท็อป
ที่ร้านอาหารตรง
ท็อป
นครชัยศรีศาลายานะฮะ
นครชัยศรี
ออกจากนู่น เกือบ6 โมงเย็น
โอ้
ตอนนี้ผมนั่งอยู่ในที่พัก
ชัยศรี
ที่ แถวสามชุกสุพรรณบุรีครับเพื่อนๆครับ
สามชุก หลวงปู่ทวดหลวงปู่ทวด
เมื่อคืนมาถึงก็2 ทุ่มแล้วก็เลยนั่งตัดคลิป
หลวงปู่ทวด
ถึงดึกดื่น
หลวง
ก็เลยไม่ได้เปิดกล้องเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูที่พักที่นี่นะฮะเผื่อเป็น
หลวงปู่ หลวงปู่ทวด
ทางเลือกแนวทางที่
หลวงปู่
เพื่อนๆอาจจะ แวะเวียนมาตามรอยช่องโดโด้พาเที่ยวมานะครับ
หลวงปู่ทวด
ดูด้านในก่อนละกัน เราเก็บข้าวเก็บของแล้วเดี๋ยวเราจะออกไปทานข้าว กำลังเก็บข้าวของกันครับครูตั๊กสวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีค่ะ
หลวงปู่ทวด
นี่ฮะให้เห็นภายใน
การประปาการประปา
ห้องนี้กว้างใหญ่กว้างขวางพอสมควรนอนได้ 5 คนนะ 1 2 3 4นู่น5คือเตียงตรงหน้าประตูนู่นฮะ
5 คน
บรรยากาศก็ สบายๆครับ นี่เราเปิดม่านออกก็เห็น วิว ต้นกล้วย ฝั่งตรงข้ามก็เป็นบ้านคน มีลำคลองสาธารณะ เดี๋ยวเมื่อคืนพี่โรนอนเตียงนี้คนเดียวเลย นอนคนอะไร
คนเดียว
สบายไหม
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 สบายครับ เอามาเดี๋ยวช่วยพ่อยกออกไปนี่บรรยากาศในห้องก็เป็นแบบนี้ครับ
ยาว
แล้วก็มีทีวี มีแอร์ มีโต๊ะนั่ง สบายๆ เพราะว่าเรามามืดค่ำแล้วก็เลยไม่ได้เลือกโรงแรม ใหญ่โตอะไรนะครับ มาดูในห้องน้ำนิดหน่อย
ไป
ก็เลือกที่ว่าสิ่งอำนวยความสะดวกครบถ้วน
รถไฟ
ก็โอเคกว้างขวาง
รถไฟ
ไม่คับแคบเกินไป นั่งทำงานได้ ห้องนี้ 1,000 บาทครับเพื่อนๆครับ
ยัง
ไปพี่โรช่วยพ่อขนของขึ้นรถเดี๋ยวเราไป
ไม่รู้
เขามีอาหารเช้าเป็นพวกไข่เป็นกาแฟ
กาแฟ
ขนมปังอะไรทำนองนี้นะฮะห้องนี้
ขนมปัง
1,000 บาทครับ
ไอ้เกิน ไอ้
เพราะว่าพักได้5 คน 1,000 บาท
ไอ้
ของเรา ไป ไปวางไว้ที่ข้างหน้าด้วยวางข้างหน้า มันเปิดประตูด้านขวาให้หน่อย เปิดประตูอันนี้วาง เปิดประตูอันนี้วาง อ่ะ
ไปพระ
แล้วไอ้เก้าอี้นี้ทำไมวางตรงนี้
เดี๋ยวเอาขึ้นเดี๋ยวขึ้น เราเคลียร์ห้องคืนเขาเรียบร้อยแล้วครับ ไปเดี๋ยวเดินไปตรง จุดรับประทานอาหารแล้วก็มาดูบรรยากาศด้านนอกของ ที่พักกันครับ ครูตั๊กไปดูอะไรเขาห้องอื่น ไปดูห้องอื่นเหรอ มันเป็นบ้านแฝด
ห้องนี้สวยที่
บ้านดอนแก้วอ๋อดอกแก้ว นึกว่าชื่อเหมือน เพราะว่าพักได้น้อยกว่านะของเรามัน5 คน
เนี่ย
แต่เมื่อคืนเผอิญเหลือห้องสุดท้ายฮะ
เดี๋ยวห้องสุดท้ายดีห้องนี้สะอาดสะอาด
เมื่อคืนมา มืดฮะมองไม่เห็นอะไรมาก็จอดรถก็เข้าที่พักนั่งทำงานเลยแม่น้ำอะไรพี่โด
พระจีน
แม่น้ำท่าจีน
โนโอภา ไหว้พระ
ก็ บรรยากาศดีฮะต้นไม้เยอะดีลมพัดเย็นสบาย ขับมาเมื่อคืนเรามองไม่เห็นเนาะ นี่ครับก็บรรยากาศริมน้ำ
อ๋อเนี่ยดูตรงห้องเนี้ยสวยนะที่เราดู
ใช่แต่ว่ามันพักได้2
แต่เราได้ห้องใหญ่
คนแต่เต็ม3
สาม
คนฮะแต่เต็มเนี่ย
มีเตียงใหญ่แล้วก็เตียงเล็ก
โทรมาเขาบอกเต็มใช่ไหม
สวย ค่อยเห็นแม่น้ำตรงนี้
ย่าน สามชุกก็มีที่พักที่เป็น อยู่ริมแม่น้ำเยอะนะฮะ
แล้วก็เป็นหลัง
ถ้าเพื่อนๆติดตาม คลิปบ้านโดโด้พาเที่ยวก็คงจะเห็นว่าเรามาพักแถวๆนี้บ่อยเพราะว่า เป็นทางผ่านเส้นทางไปเส้นทางกลับที่จะ มุ่งไปทางเหนือ ก็ได้หรือตีลัดไป อีสานก็ยังได้ มาตรงบริเวณที่พัก ห้องอาหารของที่พัก ไม่ไปนั่งริมน้ำเหรอ
น้ำ
ถามเขาก่อนอาหารเช้าเขา จัดเสิร์ฟยังไง นี่ฮะ
นี่ไง
เขามีกาแฟฮอทดอกไข่ลวกอ่ะ
ไอ้ไข่ลวกที่
ไม่รู้ว่า
โอเค งั้นก็
เราไปไหว้พระหลวงพ่อ
นี่มีฮอทดอกนี่ครับเขาก็มีฮอทดอก มีไข่ลวก ถ้าหมด มีไข่เติม ฮะฮะฮะ แล้วก็ขนมปัง กาแฟ นี่ตามนี้เลยครับ แล้วก็ น้ำก็มาตรงนี้เลยครับ ช้อนอยู่ในนี้ นี่ในนี้ก็มี
ช้อนกาแฟอยู่ด้านนี้
กาแฟอยู่นี่
ด้านนี้ครับช้อนกาแฟ
ครับขอบคุณครับ
ตลาดน้ำสามชุก ตลาดน้ำสามชุก
นั่งนี่ก็ได้นะบรรยากาศริมน้ำ อยู่กับแมวแมวนี้ทานหมด แมวนี้ทานหมด
เสียงมันเหม็น
ภูมิทัศน์แม่น้ำท่าจีน มาแล้วไข่ลวกเดี๋ยวพี่โดนั่งรอแป๊บนะ นั่งชมวิว ริมน้ำ นะครับ เดี๋ยวเรารอไข่
พี่โดมาทานอาหารเช้าแล้วกันไข่ต้ม
อาหารเช้าง่ายๆ
พี่โดทานเลยลูกอ่ะ
เวทีไทย
ไข่ลวกเลย ทานไข่ลวกเลยลูกอ่ะ
มันไข่ลวกไหม
เดี๋ยวเอ๊ะ
เอานมไหมใส่นมไหมยัง เดี๋ยวพ่อไปเอานมมาให้
บาง
แล้วก็เดินทาง ต่อนะครับ
โอ้โห
ว่าจะ พาครูตั๊กไปกิน อาหารปลา
อ่าแม่น้ำ
แม่น้ำ
อ่า
อาจจะเป็นชายแดนระหว่างสุพรรณกับชัยนาทนะ
ชายแดนภาค ชัยนาท
มีร้านเด็ดร้านเก่าแก่ที่คนชัยนาทเขา รับประทานกัน
อืม
อะไรลูก
ต้องของ
เน้นชมวิวนะเพื่อนๆ
อืม อ๋อ อืม โทรหา
มีน้องแมวมาหา
พี่โดกิน
มา ของครับ
ทำแซนด์วิชเอ้ยอย่างนี้ต้องเรียกว่าฮอทดอก ทำฮอทดอกทาน
ไปแล้วครับ
มันคืออะไร
พี่โดทานไหน ทานไหนอันนี้
ซอส
กุ้ง พอละ
อืม
มันจะหกลงเสื้อนะทำดี
ตกลงเสื้อนะทำช้าๆทำช้า
เอาเลยลูกทานเลย
ๆทำช้า
น้องเหมียวมาอยู่ตรงเนี้ย มันเป็นไหมขนมปังทานเลยอ่ะ แบบมั้ง กินไม่เป็นอยู่ดีอ่ะ
ที่ดูในนั้นนะบ้านเรือนไทยอะ ดูใน
ครับ ทำไม
คุณไปเอาไข่
ยังไม่กิน ยัง จะเอาไข่สุกมันหมุนช้า นะ มันไม่ใช่ไข่ลวก เอาน้ำ อันนี้ของใคร
อืม
เอาไหม พี่เขาก็เล่นอะไรใหม่ๆอยู่เรื่อย
หรือว่า วันนี้เราเลยตื่นกันสายๆ
สาย
พักผ่อนให้เต็มที่ครับ เขามีวางเบ็ดตกปลาไว้นะคุณนะ
ตกปลา
วางเบ็ดตกปลาอ๋อ
ฟ้า อืม
ไส้กรอกมีเยอะนะแต่เรา
เอาหมด
มีคนที่อยู่
ไม่ชอบทานไส้กรอกบ้านเราไม่ชอบทานไส้กรอก
อืม
อะอะไรลูก
เอาเนอะ
พอแล้ว พอแล้ว
อ่ะ
นี่ของผมเหรอ ของโดโด้ของโดโด้
อันโดโด้
ย่างบุญพละ
ไป เราอิ่
อืม
เห็นเลย
มแล้วไปงั้นเรา
แมนบอกแมนบอก
เดินทางต่อครับเพื่อนๆครับ งั้นก็ คลิปนี้ก็เป็นอาจจะสั้นๆเพื่อแนะนำ
มันก่อนนู้นนะ
ที่พัก ให้เพื่อนๆเผื่อผ่านไปผ่านมาก็
กรุณาฟ้า
แวะเข้ามาได้ครับ เขาชื่ออะไรนะ
สิริ
ชื่อว่าพันพิสารีสอร์ท
วันนั้น
สามชุก
น้ำชุบ
สุพรรณบุรีฮะ
เออ
พันพิสารีสอร์ทสามชุกสุพรรณบุรีก็ อยู่ริมแม่น้ำท่าจีนปักหมุดมาได้เลยครับ
จีน เย็น
สบาย
เย็นสบายลมพัด
เย็นสบาย
ชมวิวแม่น้ำ
จะต้น
แต่ก็เป็นห้องอาหารด้วยเนาะ
ล่องลอย
ใช่ไหม ตอนนี้ก็เป็นห้องอาหารด้วยไหมฮะสมมติว่าวันหลังมากินข้าวเย็นตอนบ่ายอะไรที่นี่ได้ไหม
ได้ค่ะ ยัน4 โมงเย็นนะจ๊ะ
กินยา
คือมาสั่งอาหารก็นั่งทานที่นี่เนาะ
ได้ค่ะ
เป็นอาหารตามสั่งเนาะ
ใช่ค่ะ
พอดี ไข่ลวกที่เขารอไว้มันไม่ค่อยสุก
ได้ค่ะ
พอดีเลยครับ เป็นไข่ต้มยางมะตูมเลย
ไม่ชอบไข่ลวกมันไม่สุก
นี่
อืม
เรียกเก่งจังเลย เออเห็นไหม
อร่อย เหยาะซอส
เช้าเนี่ยกินไข่ต้มก็พอ
กินง่ายๆ
อืม โดน
ไข่ต้ม
มีประโยชน์
ป้องกันอัลไซเมอร์ด้วยนะเพื่อนๆ แล้วก็
ไม่มีไขมัน
ไข่ต้มเนี่ยไม่มีไขมันไม่มีแค่คอเลสเตอรอล ครูตั๊กทานทุกวันนะคะ ที่ทำงานเพราะมีขายทุกวันเลย ที่ทำงานสหกรณ์โรงเรียนนะ กินไข่ต้มทุกวัน
เอาไก่ทอด
ปีหนึ่งเต็มๆเนี่ย กินทุกวันเลย
สวยเลยไหม
แต่ว่า ไม่ใช่สวยมันดูดี หมายถึงว่า ดีอ่ะต่อสุขภาพ
ตกลงเอาสวยหรือเอาไม่สวย
เอาหมายถึงว่ามันลดหุ่นได้อ่ะพี่โดอ่ะมันลดหุ่นได้
ไป
คุณเอาไหมอันนี้
เอาคนละครึ่ง
อืม
มันลดหุ่นได้นะคะเนี่ย กินมื้อเช้า ลดไอ
คือกินไข่ต้มอย่างเดียว
อ่า
ไม่ใช่ว่าลดหุ่นได้แล้วไปกินอย่างอื่น
อ่ะ คนพอละ พี่โดเก่งจังเลย พี่โดเก่งมากเลย
คืนกุญแจเขาแล้วใช่ไหม
ป้าป้า
อ่ะ พี่โดโด เมื่อก่อนเจาะกินแต่ไข่แดง ตอนนี้ก็มีติดไข่ขาวติดไปมั่ง ไป
เอาด้วยแล้วเดี๋ยวครับทานข้าว เออ เก่งนะ เก่ง
มาเด้อมาเด้อ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย เอาแล้ว โอเคครับโอเค อันหน้ามาใหม่
อืม
ค่ะขอบคุณค่ะแล้วถ้าบ้านเป็นหลังเป็นเท่าไหร่คะเนี่ย
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ อันนี้ไม่ได้ขายค่ะ ถ้าเป็นหลังตรงนู้นกับตรงเนี้ย1,000 บาท
อ๋อ
หลังไม้ไม่ได้ขายแล้วค่ะ
อย่าง
ล่ะ
คือ
อ๋อ
กลัวกิน <laughs> อยู่ริมแม่น้ำ
ข้างหน้าเป็น กาแฟ
ฮะเดี๋ยวเดินไปดูครับ บอกว่า ทางที่พักมีร้านสเต็กร้านกาแฟอยู่ด้านหน้าด้วย
ไข่มาข้างหลัง โอเคไปแล้วไปด้วย บาย
บ๊ายบาย หันกล้องหาพี่โดโด้ จับมุมหาพี่โดโด้ยาก บ๊ายบาย ร้านสเต็กกาแฟสดของเขาครับ เลี้ยวเข้ามาจอดรถภายในก็ สั่งกาแฟสั่งสเต็กได้ครับ